ยังอยู่กับพี่เปียร้อยไร่ครับผมโอ้โห
โอ้สวัสดีครับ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 
ครับ เดี๋ยวเรามาต่อที่ อี พี สองในเรื่องการปรับปรุงบำรุงดินนะครับ
อ่า
อี พี แรกเราปรับเรื่องโครงสร้างทางเคมีความเป็นกรดเป็นด่าง
อ่า
พี่เปียทำให้ดูเรียบร้อยแล้ว อันที่สองนี่คือสำคัญเลยเพราะว่า
อืม
บางทีมันก็เป็นสาเหตุทำให้รากไม่เจริญเติบโต
ใช่ใช่
เป็นเชื้อราในดินเขาเรียกว่าปรับปรุงโครงสร้างทางกายภาพก็คือดินประเภทไหนความหนาแน่นยังไงร่วนซุยไหมน้ำอากาศระบายดีไหม ปัญหานะครับชาวมันสำปะหลังที่เจอก็คือ หัวหัวน้อยหัวเล็กหัวไม่ดก เน่านะครับทีนี้เราก็แก้โดยการใช้ยิปซัมนะครับ แล้วก็พี่เปียนี่ก็เป็น เอฟ ซี กรีนแคลมาตั้งแต่รุ่นแรกๆนะครับเอาอะไรมาขายให้ก็ไม่เอาเอาตาช้างเท่านั้น
ใช่ใช่ครับ <laughs>
นะครับฉะนั้นนี่ เอฟ ซี ตัวจริง อ้าวเดี๋ยวให้พี่เปียเล่าให้ฟังหน่อยโครงสร้างดินของพี่แต่ก่อนกับปัจจุบันเนี้ยที่เราได้ลองใช้ไปบางส่วนแล้วเป็นไงพี่
อ่า เราเราลองใช้เป็นบางส่วนก็ไม่ใช่ว่าบางส่วนหรอกเรียกว่าหลายส่วนเลยดีกว่า
ก็หลายแปลงเหลือเกินเห็นเอาไปใช้หมด
เพราะหลายแปลงส่วนใช่ใช่เพราะไปเอาไปใช้หมดก็คือตอนแรกก็คืออย่างอย่างแปลงนู้นเราลงคือเป็นแปลงแรกเลยที่เป็นของเรานั่นคือ
อ่ะ
อ่าเป็นอ่ากินแคลเม็ด นั่นนะครับ ที่เป็นใบด่างทั้งแปลงนะครับที่เราลงใน
อ๋อ
อี พี แรกๆอ่า
อี พี อี พี แรกๆที่ คือใบด่างเนี่ยเราก็ยังแก้ไม่หายหรอกมันมันเป็นทุกปีเลย
อ่าใช่ใช่ ใช่
เพียงแต่ว่าหัวเหอนี่มันหลังจากที่ปรับปรุงดินไปเป็นไงพี่
แต่ อ่าอ่าใช่ใช่แต่หัวเหอนี่มันมันไม่มันไม่หนีจากที่ว่า คุณเราไม่ไม่ไม่มันที่เรามันไม่เป็นใบด่างไง
อืม
เออเพราะว่าตอนนี้ ตาพอเรามาลองแปลงนั้นเสร็จปุ๊บ คือปีแรกอะมันก็เขียวเข้มอะไรเข้มแต่ที่เป็นใบด่างก็ช่าง
อ่ะ
พอมันเป็นใบด่างทีหลังไง
อ่า
อ่าแล้วมาเจออีแปลงเห็นว่าดีแล้วเราก็สั่งมาใหม่
ไปไหนอีกอ่าเอาไปไหนอีกตัวนี้
สั่งมาเป็นแบบผงอีก
เอาผง
แบบผงมาอีก เหมือนก็ประหยัดต้นทุนแล้วแล้วแล้วได้ปริมาณเยอะขึ้น
อ่า เลอ
เออปริมาณเยอะขึ้นนะครับ
มัน แบบผงมันถูกกว่าว่างั้น
ถูกกว่าว่างั้นได้หมอได้มากกว่าอ่ะพอพอเอามาใช้เสร็จมีปัญหาในการหว่านหัวเหอขาวหมด
ก็ก็อุทัยลมแรงจะขนาดนี้
หัวเหอขาวหมดพนักงานเราก็บอกว่าไม่ไหวเลยพี่วันอย่างงี้
เอาไหม เอาเหมือนเดิม
ก็เลยก็เลยบอกเอางั้นเป็นแบบเม็ดดีกว่ามันใช้งานได้ง่ายสะดวกไงอ่าผมก็เลยสั่งเป็นแบบแบบเม็ดมานะครับเนี่ย
อ่ะ เอาเดี๋ยวให้ เอฟ ซี ดูใกล้ๆนี่แบบเม็ด
อ่าเป็นแบบเม็ดดีกว่านะครับ
นะครับ
พี่กินหอมด้วยนะพูดถึงเนี่ย
กลิ่นหอมนะครับเดี๋ยวเราก็คลุกข้าวกินได้เลย
สุดยอดแล้ววันนี้
<laughs> ยังไงแล้วเราจะหว่านกันยังไงพี่วันนี้
แต่วันนี้ก็คือเราอันนี้พูดกันตามตรง
อืม
คือเราเหลืออยู่ปริมาณก็ ประมาณตันหนึ่ง
อืม
แต่วันหน้าวันวันนี้เราก็จะ
แบ่งมา
แบ่งมาเอามาตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็มาดู
มาใส่ให้ เอฟ ซี ดู
มาใส่ เอฟ ซี ดูแล้วก็ มาอย่างที่เรา
อืม
ขึ้นหัวคลิปไปเมื่อกี้นี่ก็คือ เราปรับโครงสร้างดินไปแล้วอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะเราก็ตอนนี้ใช้ของอ่าเมื่อกี้เนี่ยอะไรนะอ่าซานโฮโปรแคลนะครับ
อืม เมื่อกี้อ่า ซานโฮโปรแคลเราปรับในเรื่องของโครงสร้างทางเคมี
อ่า
ความเป็นกรดเป็นด่างต้องเหมาะสมแล้วก็ใช้ตัวนั้นปรับไป
อ่า ใช่พอเราหัวมันโดนโดนโปรแคลปุ๊บเนี่ย
อืม
มันก็จะเกาะกันขาวเหมือนกัน
มันจะขาวโพลนสวยงาม
อ่ามันก็จะขาวเหมือนกันสวยงามเหมือนกันแต่เนี้ย
อืม
ตอนนี้เราก็จะย้อนกลับไปที่ โครงสร้างดินที่แข็งเจาะฟันไม่เข้าเลย
แข็ง เออ
ขอไม่เข้าเลย
ตอนแล้วเอาไปใช้บ้างเป็นไง
เอาไปเราไปใช้แล้วปีแรก ปีแรกที่เรามากันก็คือ ปีมาเจอคุณนกคุณกวินมันก็แรงเหมือนกัน
อ่า
มันก็ยังฟันไม่เข้าเหมือนกัน
ที่เราขุดแล้วกระแทกมือ
อ่าคุณกระแทกสถานมือนะครับ
สถานมือเลยแปลงนั้นนะ
แต่อ่าพอมาปีสองปีนี้
ปีสองเป็นไง
โอ้โห มีดเขี่ยยังได้เลยครับ
โอ้โห
เคลียร์นี่ร่วนซุยเลยอ่าไม่ว่าจะ
อ่ะ
ดินนิ่มมาก
เป็น ไม่ว่าจะเป็นทางแฟน
นี่นี่ยืนยันยืนยัน
อ่าทางแม่ยายนะใครต่อใครนะโอ้ย
อืม
ที่ปรับเซียนแบบเนี้ย
เออ
เฮ้ยเราทำให้เราทำให้ดินกลับมา
เราเดินผ่านร่อง นิ่ม
ได้อะแล้วเดินผ่านร่องแล้วเดี๋ยวหลังร่องเนี่ย
เออ
มีการปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบนิ่มหน่อยเออ
เหรอ เท้าแทบจมลงไปเลย
กันใช่ใช่ใช่กันแบบนั้นเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าพูดถึงว่า
อือ ได้ขนาดนั้นขนาดนั้น
เหมือนเหมือนว่ามันจะแข็งดินนะนะแต่ว่าเราเวลาเราเหยียบด้วยเท้าเปล่าหรือว่าเอาอะไรไปแทงเนี่ย
มันรู้สึกได้
มันรู้สึกได้ว่ามันยังมันยัง
ว่ามันมันฟูๆหน่อย
อ่ามันยังแข็งมันมันยังมันยังไปต่อได้ไงครับมันไปต่อได้เพราะฉะนั้นก็คือ
อืม
ฝนไม่ตกเราเราเอาดินเอามีดไปแทงอ่ะมันจะไม่เข้าเลยนะแข็งมาก
ก็ เมื่อก่อนไม่เข้าเลย
มันต้อง
กรานมาก
กดสิทธิ์
มีความชื้นอย่างเดียว
กดสิทธิ์อ่าเพราะว่าเราถามว่าเรา
เราจะขุดเราก็เกรงว่ามันแข็ง
ถามว่าเราใส่กี่ไก่ไหมเราก็ใส่ก่อนที่เราจะเจอก่อนที่เราก่อนที่เราจะเจอกินแคล
อืม เราก็ขี้ไก่ทุกปีอยู่แล้ว
เราก็กี่ไก่ปีปีเว้นปีเว้นปี
มันไม่เห็นฟูสักที อ่า
มันก็ยังขุดไม่เข้า <laughs> พอเรามาเจอกินแคลเข้าไปนะครับไปอะไรเครื่องตันที่เช่าลงทุนซะด้วยเป็นไง
อ่า
ไปเช่าเขาจนแถวเนี้ย
เราเช่าเขา
เขาจ้องจะเอาคืนอยู่แล้วเนี่ย
เขาเช่าอะแปลงเนี้ย
อ่าจน
ดินเริ่มดี
แถวนี้ไม่มีใครไม่มีใครเอานะแปลงนั้นอ่ะโอ้มันปรับเซียนโอ้เรามาเจอเซียนอย่างเราเข้าไปเป็นไง
เหรอ อืม
หนึ่งไร่หนึ่งโม่
เกือบ
แปดไร่เก้าโม่
เนี่ยนะครับแปดได้ไร่ละอ่าไร่ละสองตันก็กว่าอย่างเงี้ย
เกือบเอาชื่อไปทิ้งไว้แปลงนั้น
เกือบเอาเอาชื่อเสียงไปทิ้งไว้ครับดีเราดี
เราจะไม่เอาอยู่แล้วแปลง
ดีนะเรามาเจอกินแคลกันไงอ่า
ดีนะตัวนี้เป็นเป็นผู้ช่วย
เป็นผู้ช่วยมาทันทันตาอ่าทันตาเห็นก็
รอดไป อืม
ตอนนี้มันผม
เอาหันกระสอบไปเขาดูหน่อยพี่โอ้โหกล้องก็พยายามนะดูอะแต่กระสอบอยู่ไหนกันไม่รู้
อ่าทดสอบทดสอบ อืมอ่านี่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 อ่า
ไหนอะกรีนแคลที่พูดถึงมันอยู่ไหนเนี่ยคำว่ากรีนแคล
นี่ครับกิน คำว่ากรีนแคลอยู่นี่ก็จะดูที่หลังเสื้อ
นี่นี่เอาเอาให้ เอฟ ซีดู
อืม
นี่ลูกแรก
ชนิดเม็ดนะชนิดเม็ดอ่ะนะโอ้โหโอ้ยนี่
นี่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 ครับนี่เสื้อเสื้อยุคแรกเลยครับเนี่ย
นี่เอฟ ซี เอฟ ซี รุ่นแรกเลย
เป็นเสื้อยุคแรกนะครับ
รุ่นสองเป็นสีฟ้าแล้ว
อ่าสีฟ้าแล้วครับ
โอ้โหนี่ของ
เราใช้กันมานาน
นี่
ของแท้ของแท้เอฟซีของแท้
ของแท้นะครับของแท้นะครับ
อืม ก็อธิบายโครงสร้างให้ให้เกษตรกรหรือ เอฟ ซี ฟังแบบนี้ก่อนนะครับ โครงสร้างดินถ้ามันแน่นเกินไปเนี่ยนะครับเราก็ต้องมีการปรับให้มันฟูๆหน่อย
อ่าใช่
นะครับไถลึกๆลงไปแล้วก็เติมยิปซัมเพราะยิปซัมเนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติในการช่วยทำให้โครงสร้างดินฟูแตกตัว
อ่า
น้ำอากาศระบายได้ดีแล้วตัวเขาเองเนี่ยก็จะเป็นแคลเซียมด้วย
ทำ อ่าใช่ใช่
เป็นธาตุอาหารด้วยนะให้กับพืชมีแคลเซียมมีกำมะถัน นะครับที่พืชเอาไปใช้งานได้
บางทีเราถ่ายยังเห็นเม็ดอยู่เลย
อ่านะครับทีนี้ในพืชไร่เนี่ยมันก็เหมาะกับการใส่แล้วไถกบ
อ่าฮะ
ถ้าไม้ผลเขาจะมีน้ำในการรดน้ำต้นรดน้ำแล้วก็ทำละลาย
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่พืชไร่เราจะไม่มีรดน้ำถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
ฉะนั้นการใช้เขาที่เหมาะสมก็คือใช้ตอนเตรียมดินแบบนี้นะครับ
อ่า
โดยเฉพาะแบบเม็ดนี้ต้องต้องใช้อย่างนี้เลย
อ่าเพราะคือจะเตรียมดินอย่างเงี้ยแล้วก็ไถกบโดยไถกบโดยผาสามเลย
ต้องไถกบเขา อ่า
ผมก็คือผมจะจ้างรถไถใหญ่เลย
อ่านี่วิธีการที่ถูกต้อง
กบ กบกบโดยผาสามเลยตอนนี้พอด้วยเม็ดของเขาเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ลายในปีแรกๆนะครับแต่ว่าถามว่า
อืม อืม
มันทำให้ดินแบบแข็งไหมไม่ใช่นะครับ เอฟ ซี บางคนเหมือนกับว่าเฮ้ยไปแล้วมันมันยังไม่ได้ลายมันจะแข็งไหมอะไรไม่ไม่แข็งนะครับ
ไม่แข็ง
ดินไม่แข็งด้วย
ที่เขาทำให้แข็งเพราะว่าเขาก็จะให้ใส่เครื่องพ่นแล้วไม่แตก
อ่า
เหมือนกับว่าเรายืนพ่นไปในเนี่ยในนาข้าวในอะไรได้หมด
เนี่ย จริงๆว่าเราก็จริงแค่เราแค่เรายืนบี้มันก็ได้นะครับ
ครับ
เนี่ยมันก็ได้แต่ว่าพูดถึงว่าเนี่ยเราเราบี้ก็แตกนะ
แล้วจะบี้ทำไมล่ะพี่ <laughs> บี้ให้จิบ
อืม ไม่บี้ให้เจ็บเล่นเล่นไปแต่ว่าพูดถึงว่า
อ๋อไม่ได้แข็งเกินไป
พูดถึงว่า อ่ามันไม่ได้แข็งนะครับแต่ว่าเวลาไปอยู่กับดินเนี่ยพอเอฟ
เออ
ซี ถ่ายขึ้นมาเนี่ยบางทีมันยังเห็นเป็นเม็ดเม็ดอย่างเงี้ยอาจจะเห็นเม็ดเนี่ยมันตกใจนะครับว่าโอ้โห
ยังเป็นเม็ดอยู่
เออเออเออ
ของปลอมหรือเปล่า
เพราะไม่มีอะไรไปบี้มันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่ามันไม่มีอะไรบี้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าถ้าฝนตกปุ๊บเราขุดมันเนี่ยเราขุดมันมันเราลองบี้ดูมันก็แตกปั๊บเลยอ่ามันก็แตกคือมันต้องอาศัยความชื้นนะครับเนี่ยในการใช้
มันก็จะแตกมันก็จะฟูแตกไป
นะครับคือ
มันก็เหมือนปุ๋ยเหมือนอะไรอะต้องใช้ความชื้นในการทำอะไรนะครับ
อ่าแต่ว่า แต่ว่าถ้าแต่ว่าที่ผมชอบใจก็คือถ้ามันละลายไปไวๆเนี่ย
อืม
เดี๋ยวก็อาจจะตกใจกันอีกเฮ้
เอ๊ะมันของดีของแท้หรือเปล่าเหมือนใส่ไปแล้วหมดเลย
หมดแล้วของดีทำไม เออทำไมมันหมดเลยอะไรประมาณนั้นมันจะอยู่ห้าปีหรือจริงๆนะก็คือสามปีนะคืออีแปลงนั้นของผมสามปีแล้วจะไม่ค่อยเห็นละ
อ๋อ
เข้าปีที่สาม
พอปีสามจะไม่เห็นละ
ปีสามไม่ปีสองอะยังพอเห็นอยู่
แต่พอเห็นอยู่
ใช่
ไถขึ้นมา
แต่อ่าอ่าแต่พอปีสามปุ๊บเนี่ยจะจะไม่ค่อยเห็นละ
อืม
แต่ว่าสิ่งที่เราชัดเจนก็คือแค่เราเหยียบดินหรือว่าเอาอะไรไปแทงดินเนี่ยมันก็เหมือนป่าแตกใหม่ๆเหมือนที่ว่าเออเหมือนที่ว่าป่าแตกใหม่ๆนะ
อืม ครับ
ป่าแตกใหม่ก็คือที่ว่ามันมีใบไม้ทับถมทับผมอะไรกันอย่างเงี้ยครับอ่าเนี่ยครับก็คือ
อืม มีความซุยๆหน้าดินหน่อยฟูๆ
อ่าใช่ใช่คือผมผมก็เลยมีความแบบคล้ายๆกับว่าชอบแล้วก็เป็น เอฟ ซี
เอฟ ซี กรีนแคล
อ่ากินแคลเข้าไปเลย
เคยนำเสนออันอื่นไม่เอาใส่หัวเป็นปลาดุกเลยครับ กรีนแคลอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ
<laughs> กินแคลอย่างเดียวนะครับ
อ่า
วันนี้เราก็
เดี๋ยวจะให้พี่เปียลองใช้เครื่องโชว์หน่อย
หวาน อ่าได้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 
เพราะหลายคนไม่เคยเห็นว่าแบบเม็ดเอ้ยมันมันต้องใช้เครื่องได้เหรอ พวกนาข้าวชอบถาม
อ่าฮะ
ว่าใส่เครื่องพ่นได้ไหมนาข้าวแนะนำให้ใช้แบบเม็ดแบบนี้นะครับ ก็จะยืนพ่นได้เลยพ่นเข้านาข้าวได้เลยนะครับ อ่ากล้องกล้องกล้องทันไหมทันเม็ดเม็ดไหม
ทันไหม
กลิ่นหอมมากเลย
กินกินชานอ้อยเลยนะ
อืม
กินเหมือนกากน้ำตาล
การตาล
อ่ามันกากน้ำตาลชานอ้อยประมาณนะครับ ไม่รู้ครับไม่รู้เขาผสมให้หรือเปล่าหรือหรือไงหรือไม่มี
มี
นี้มันหอมอ่ะ
เพราะว่าเขาต้องใช้ในการเคลือบ
อืมถึงว่าเอ๊ะยิปซัมแท้ๆนี่ทำไมแล้วเขาทำไมเขามีกลิ่นอย่างนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
แล้วมันก็พอลงไปมันจะเป็นอาหารจุลินทรีย์
อ่า
ใช่ป่ะก็ได้ประโยชน์สองเด้งไหม
ใช่ อืม โอเค
อ่ะเรียบร้อยนะครับ อ่าอุปกรณ์ครบนะครับ
ก่อนครบครันเลยนะครับผมเนี่ยที่
ถ้าถ้าเป็นข้าวโพดนะครับ เอฟ ซี ข้าวโพดเนี่ยก็ผสมปุ๋ยเนาะ
อ่า
ใส่เม็ด หยอดเรียงไปเลยครับหยอดเรียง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 ใช้เครื่องเขาจะมีเครื่องหยอดอยู่แล้ว
อ่าจะมีเครื่องหยอดอยู่แล้ว
นะครับสะดวกเห็นไหมถ้าแบบเม็ดนะสะดวกนะ ถ้าแบบผมก็ต้องรอแบบไม่ค่อยมีลมแล้วหว่านกัน
ถ้าแบบผมบ๊ายบาย
bye bye ที่ลมแบบนี้นะครับ <laughs> โซนนี้ลมแรงมากต้อง bye bye
ใช่ใช่ใช่ต้องไม่บ่ายอย่างเดียวนะครับ
เอาละครับ
สั่งมาปีเดียว ปีที่สองไม่เอาแล้ว
ซุปเปอร์แมนเรากำลังจะไปแล้วนะครับดูซิ
เรา
ว่ามันจะพุ่งสวยงามขนาดไหนแบบเม็ดเนี่ย ครับเดี๋ยวเราดูเม็ดนะฮะเม็ดที่ออกไป โอ้โห สวยงาม โอ้สวยงามสวยงาม
เห็นขาวเลยไหม
สวยงามขาวเป็นเม็ดสวยงามเลย